สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องผีๆกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่อง แม่นาคพระโขนงนะคะ ทำไมถึงเฮี้ยนนะคะ แล้วท่านฆ่าคนทำไมนะคะ เราก็ขออนุญาตถามท่านเลยนะคะ ท่านก็มาบอกนะคะว่าตอนนี้ท่านก็เป็นเทวดานะคะ อยู่ในภพดุสิตแล้วนะคะ สมัยนั้นที่ท่านเฮี้ยนนะคะ ท่านบอกว่าก็มนุษย์เรานี่แหละ มีความโลภโมโทสัน ต้องการน้ำมันพายอะ รนน้ำมันที่ใต้คาง แล้วก็มาแหวกท้องเอาลูกท่านไปทำกุมาร ท่านก็ด้วยความที่โกรธเกรี้ยวนะคะ แล้วก็สมัยที่เป็นมนุษย์ท่านก็ถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ นั่งสมาธิได้นะ ในระดับอรูปฌานเลยนะคะ ฉะนั้นท่านก็เป็นผีที่มีฤทธิ์นะคะ แต่ว่าในขณะที่ตายน่ะ ท่านมีจิตห่วงในลูก ห่วงในสามีบ้านช่องนะคะ ท่านก็เลยเป็นเปรตอยู่นะคะ ตอนนั้น แล้วทีนี้พอมีคนนำมาทำกับลูกกับท่านอย่างนั้นนะคะ ท่านก็เลยใช้ฤทธิ์นะคะ ในการฆ่าหักคอนะคะ มากันแบบหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้พอทราบข่าวว่ามีแม่ม่ายผีตายท้องกลมเนี่ย โอ้โห ก็มากันนะคะ ก็โดนหักคอกันเป็นร้อยนะคะ สมัยนั้นก็ถือว่าเป็นที่โด่งดังมากเลย ทีนี้หลังจากนั้นที่พระพุทธจารย์โตนะคะ หลวงพ่อโตนะคะ ท่านไปโปรดเมตตานะคะ ใช้ปั้นเหน่งของท่านนะคะ สะกดวิญญาณแล้วก็นำมาบำเพ็ญประโยชน์นะคะ ที่วัดให้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยในทุกกองบุญที่ท่านทำ ปัจจุบันนี้ท่านก็ไปเป็นเทวดาอยู่ที่ชั้นดุสิตนะคะ รอการตรัสรู้ของพระศรีอริยเมตไตรนะคะ